โยมทั้งหลาย ถ้าอาตมาถามว่า ครั้งสุดท้ายที่เราได้กอดแม่คือเมื่อไหร่ ครั้งสุดท้ายที่เราพูดกับแม่ด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลคือวันไหน ครั้งสุดท้ายที่เราทำให้แม่ยิ้มได้ เราจำได้ไหม หลายคนอาจจะนิ่งไป ไม่ใช่เพราะไม่อยากตอบ แต่เพราะเราจำไม่ได้จริงๆ ทุกวันนี้เรามักคิดว่าเรายังมีเวลา ยังมีโอกาสบอกรักแม่พรุ่งนี้ก็ได้ ยังมีโอกาสโทรหาหลังจากงานเสร็จ ยังมีโอกาสกลับไปเยี่ยมหลังจากภาระต่างๆเบาลง แต่โยมรู้หรือไม่ เวลาที่เราคิดว่ายังเหลืออีกมาก อาจจะสั้นกว่าที่เราคิดก็ได้ มีคนจำนวนไม่น้อยที่เคยพูดว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะทำดีกับแม่มากกว่านี้ จะกอดแม่ให้มากกว่านี้ จะไม่พูดคำที่ทำให้แม่เสียใจ แต่เวลาไม่เคยเดินถอยหลัง เมื่อแม่จากไปแล้ว เราจะไม่มีทางได้แก้ไขสิ่งที่ค้างคาในใจ ไม่มีโอกาสลบคำพูดที่เคยทำให้แม่ร้องไห้ ไม่มีโอกาสทำให้แม่ภูมิใจในวันที่ท่านยังฟังเราได้ บางคนรอให้ชีวิตลงตัวก่อนค่อยกลับไปหาแม่ แต่โยมไม่มีใครรู้ว่าคำว่าลงตัวจะมาถึงวันไหน และไม่มีใครรู้ว่าชีวิตของแม่เราจะรอถึงวันนั้นหรือเปล่า บางคนอ้างว่ายังยุ่งกับงาน ยังมีหนี้ต้องใช้ ยังมีเป้าหมายที่ต้องทำให้สำเร็จ แต่สิ่งเหล่านี้แม่ไม่เคยถือเป็นเหตุผลที่จะไม่รักเรา ท่านรักเรามาตั้งแต่เรายังไม่มีอะไรให้ท่านเลยด้วยซ้ำ โยมลองนึกภาพแม่ที่เคยคอยตื่นกลางดึกเพราะเสียงไอของเรา แม่ที่เคยเก็บเงินทุกบาทเพื่อให้เราได้เรียนหนังสือ แม่ที่เคยยอมใส่เสื้อเก่าๆเพื่อจะซื้อเสื้อใหม่ให้เราใส่ไปโรงเรียน วันนี้แม่อาจไม่ได้ร้องขอสิ่งใด แต่ลึกๆในใจของท่าน สิ่งที่ท่านเฝ้ารอไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ของขวัญราคาแพง แต่เป็นเวลาและความใส่ใจจากลูก อาตมาเคยพบหลายคนที่ก้มกราบโลงศพแม่ทั้งน้ำตา พูดคำว่า รักแม่นะ ทั้งๆที่แม่ไม่ได้ยินแล้ว ซื้อพวงมาลัยดอกมะลิที่สวยที่สุด แต่แม่ไม่ได้เห็น เตรียมอาหารที่แม่ชอบที่สุด แต่แม่ไม่ได้ชิม และในวินาทีนั้น สิ่งที่หนักที่สุดในใจพวกเขา ไม่ใช่ความเศร้าเพราะการสูญเสีย แต่เป็นความเสียใจที่ไม่ได้ทำให้เต็มที่ตอนมีโอกาส โยม วันนี้แม่ยังอยู่ไหม ถ้าอยู่ ลองถามตัวเองว่า เราทำให้แม่ยิ้มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เราฟังแม่เล่าเรื่องอะไรบางอย่างจนจบครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เรากอดแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ บางทีเราอาจจะต้องหยุดงานสักนิด วางโทรศัพท์สักครู่ แล้วกลับไปใช้เวลากับคนที่รักเรามากที่สุด โดยไม่ต้องมีเงื่อนไข โยมทั้งหลาย กตัญญูไม่ใช่เรื่องของวันแม่ ไม่ใช่เรื่องของโอกาสพิเศษ แต่เป็นเรื่องของวันนี้และทุกวันที่แม่ยังมีลมหายใจ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าความกตัญญูต้องเป็นสิ่งใหญ่โต ต้องมีเงินเยอะ ต้องซื้อของแพง ต้องจัดงานเลี้ยงใหญ่ ถึงจะเรียกว่าตอบแทนบุญคุณแม่ แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่แม่ต้องการอาจไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเลย ลองมองให้ลึกลงไปในหัวใจของคนเป็นแม่ สิ่งที่แม่ต้องการมากที่สุด คือได้เห็นลูกมีความสุข ได้เห็นลูกอยู่ดีมีสุข ได้ยินคำพูดที่ทำให้หัวใจท่านอบอุ่น ได้สัมผัสอ้อมกอดที่เต็มไปด้วยความรัก โดยไม่ต้องรอวันพิเศษ อาตมาขอบอกความจริงข้อหนึ่ง คนที่จากไปแล้วไม่ได้เสียใจเพราะไม่มีโอกาสรับของขวัญจากเรา แต่คนที่ยังอยู่ต่างหากที่จะทุกข์ใจเพราะไม่ได้ให้ของขวัญนนั้นในเวลาที่ควรให้ และของขวัญที่ว่าก็ไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นความรู้สึก บางครั้งเพียงคำว่า แม่ ผมรักแม่นะ หรือ แม่ขอบคุณที่เลี้ยงดูผมมา ก็มีค่ามากกว่าของที่ราคาเป็นหมื่นเป็นแสน โยมรู้หรือไม่ว่า ความกตัญญูเป็นหนึ่งในคุณธรรมที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญมากที่สุด ในพระไตรปิฎกมีหลายตอนที่พระพุทธองค์ตรัสยกย่องผู้มีความกตัญญูว่า เป็นผู้ใกล้ต่อความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะคนที่จำคนได้จะไม่ลืมบุญคุณใครง่ายๆ และย่อมรู้จักตอบแทนในสิ่งที่เหมาะสม การกตัญญูต่อแม่ อาตมาอยากให้โยมมองว่าไม่ใช่หนี้ แต่เป็นโอกาส เพราะถ้ามองว่าเป็นหนี้ เราอาจจะรู้สึกหนัก และอยากจะใช้ให้หมดเร็วๆ แต่ถ้ามองว่าเป็นโอกาส เราจะรีบใช้ทุกวันให้คุ้ม เพื่อทำให้แม่มีความสุข และนี่คือวิธีง่ายๆ ที่โยมสามารถเริ่มทำได้ทันที โดยไม่ต้องรอให้มีเงินเยอะ ไม่ต้องรอวันพิเศษ ใช้เวลาอยู่กับแม่ให้มากขึ้น เวลาที่แม่อยากคุย ก็ฟังให้จบ ไม่ต้องก้มดูโทรศัพท์ เวลาที่แม่เล่าเรื่องซ้ำ ก็ฟังเหมือนฟังครั้งแรก เวลาที่แม่อยากให้ไปกินข้าวด้วย ก็ไป พูดคำที่ทำให้แม่ชื่นใจ คำขอบคุณ คำบอกรัก หรือคำว่าคิดถึง ไม่ต้องเก็บไว้พูดทีเดียว พูดได้ทุกวัน เพราะแม่ไม่มีวันเบื่อที่จะได้ยิน ช่วยแบ่งเบาภาระเล็กๆ น้อยๆ ไม่ว่าจะช่วยล้างจาน ช่วยถือของ หรือไปหาหมอ สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กสำหรับเรา แต่มีค่ามากสำหรับแม่ ทำให้แม่ภูมิใจในความเป็นลูก ไม่ใช่แค่เรื่องการประสบความสำเร็จทางโลกเท่านั้น แต่รวมถึงการเป็นคนดี มีน้ำใจ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะแม่ทุกคนภูมิใจที่มีลูกเป็นคนดีมากกว่าคนรวย โยม ความกตัญญูไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะให้แม่มากแค่ไหน แต่คือการให้ในเวลาที่แม่ยังมีลมหายใจ เพราะต่อให้เราจัดงานศพใหญ่แค่ไหน ต่อให้เราวางดอกไม้มากมายเพียงใด ก็ไม่ทำให้แม่รับรู้ได้อีกแล้ว อาตมาขอฝากคำหนึ่งไว้ในใจโยมทุกคน กตัญญูวันนี้คือความสุขของแม่ และคือความสบายใจของลูกในวันหน้า ทำวันนี้ให้เต็มที่ เพื่อที่วันหนึ่ง เมื่อมองย้อนกลับมา เราจะไม่ต้องพูดคำว่า ถ้ารู้แบบนี้ จะทำให้มากกว่านี้ เพราะเราทำแล้วในเวลาที่แม่ยังยิ้มให้เราอยู่